ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับมารับสู่ I-like-a-cat ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่กำลังรอ NPC เดลูส นะ มิตรสหายของชากาทูเนี่ย ที่เขาจะมาขายของอยู่ใกล้ๆกับเอ่อคอลินในหมู่บ้านเวเลียนะครับ เขายังไม่มาในตอนนี้นะ เขามาวันที่ สามสิบ นะครับ วันเสาร์หลังจากรี เอ่อศาลาหรือเปล่านะ แต่เขามาวันเสาร์อะสามสิบ ห้าทุ่ม ฉะนั้นเพื่อนๆค่อยมาวันนั้นนะครับ แล้วเขาจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวา เมื่อเขาอยู่ไปถึง สิบสอง ธันวา นั่นคือวันสุดท้ายที่เขาจะขายของนะ ฉะนั้นยังมีเวลาหาเงินเก็บตังค์ พอถึงวันที่ สามสิบ เพื่อนๆก็จะได้ซื้อของก็ได้เต็มที่นะครับ ยังไงก็อันนี้มาเตือนนะ ทำคลิปมาบอกกัน เผื่อบางคนไม่ทราบนะครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างผม ผมก็ไม่ได้เช็ค ผมก็มายืนดู เอ๊ะ แล้วก็ เอ๊ะ NPC ไปไหนนะครับ ตามนี้นะ ว่ากัน เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า